สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ วันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขาอีกตามเคยครับ มาดูสภาพป่าในฤดูแล้ง หลังจากที่ เมื่อเร็วๆนี้มีไฟป่าได้ลามเลียเข้ามา อันนี้รากขาดเลยครับ ถูกไฟป่าไหม้ ขี้เถ้ายังอยู่เลยครับ แต่ผมไม่รู้ว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นอะไรนะครับ ลักษณะเขาแทรกขึ้นมาจากก้อนหิน แล้วก็รากก็พันเกี่ยวเหมือนว่าจะอมก้อนหิน เนี่ยลักษณะเหมือนว่า รัดเกี่ยวเหมือนว่าจะอมก้อนหิน ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรแต่ใบมีลักษณะใบใหญ่ เดี๋ยวจะให้ดูที่ใบครับ เพื่ออาจจะมีท่านผู้ชม ที่ผ่านเข้ามาชมคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วได้เห็นแล้วรู้จักครับ เปลือกลำต้นเขาจะมีลักษณะสีเทา แกมแดง แล้วก็กอไผ่ลวกกอนี้ก็ถูก ไฟไหม้ขาดหมดเลยครับ ต้นนี้ไม่โดนต้นคิ้วนาง นี่เป็นต้นกระเถาคิ้วนาง ที่เขาเปลือกไปกินกับหมากพลูได้ครับ เป็นประเภทไม้เลื้อยไม้เถาหรือว่าไม้รอเลื้อย ก้อนหินร่วง เนี่ยลักษณะใบครับ คือหินลักษณะแบบนี้ไปไว้ใจไม่ได้ครับมันหลุดร่วงได้ง่ายๆ ก่อนจะเหยียบก่อนจะเหนี่ยวอะไรนี่ ต้องดูให้ดีครับ ครับก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ สภาพบรรยากาศของป่าหน้าแล้งหลังจากที่ไฟป่าได้ ผ่านเข้ามา ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ